ครับวันนี้เช้าวัน ใหม่ของวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะ รายการธรรมสัญจรนะสารคราชอาจารย์แห้วขอโมทนาบุญญาติบุญญาติธรรมญาติแห่งบารมีทุกท่านนะครับนะทั่วสารทิศทั่วจักรวาลนี้ ด้วยบุญความดีของทุกท่านที่ทำนะครับนะ มนุษย์เราเกิดมาก็มีการทำความดีทุกคนอยู่แล้วนะแม้กระทั่ง บุคคลใดที่อยู่ในภูเขาตามไร่ตามนาตาม ห้วยหนองคลองบึงทุกอย่างสถานที่มีการทำความดีนะแต่ความดีนั้นก็เป็น บุญเป็นกุศลอยู่แล้วบางครั้งคนเราแม้กระทั่งอาจารย์เองก็ ก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะปนกันไปก็แต่เราก็ได้ทำความดี อยู่สม่ำเสมอไทย วันนี้เราก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะอาจารย์ก็ต้องขอโมทนาบุญ เซี่ยงถูนะ ประเทศฮ่องกงนะครับนะอาจารย์อยู่ที่ประเทศฮ่องกงอยู่ขณะนี้แล้วก็เซี่ยงถูมาเลเซีย สิงคโปร์ไต้หวันเกาหลี เวียดนาม กัมพูชาอินเดียนะแล้วก็ยุโรปด้วยแล้วก็ เมียนมานะครับนะหลายๆท่านนะครับนะต้องขอโมทนาบุญในความ บุญกุศลที่เมตตาสารคราชเป็นอย่างสูงยิ่งแล้วก็ขอให้ บุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะที่ท่านทั้งหลายปรารถนาด้วยบารมีองค์พระยูไรแห่งเมืองฮ่องกงนี้ประเทศฮ่องกงที่อาจารย์วันนี้พรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าไปไหว้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะได้ ได้ไปไหว้กับอาจารย์ด้วยนะอธิษฐานจิตร่วมกันนะครับนะวันนี้ก็ ก็ขอให้เป็นเช้าแห่งบุญเช้าแห่งกุศลบุคคลเราเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็สม่ำเสมอทุกอย่างก็จะสำเร็จถ้าเราไม่ตั้งใจ นะมันก็ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะก็ขอฝากไว้วันนี้ว่า ถ้าทุกอย่างตั้งใจ นะมีตั้งความตั้งใจแล้วนะเพียงแค่คิดความตั้งใจแล้วมันทำสม่ำเสมอเหมือนเราตั้งใจเรียนวันนี้เราก็ จะได้เรียนสำเร็จนะสม่ำเสมอเราก็ได้ใบประกาศแล้ววันนี้เราตั้งใจ จะทำการเกษตรให้สำเร็จเราสม่ำเสมอดังที่องค์พ่อหลวงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ให้ ให้พวกเราชาวไทยนะครับหลายๆท่านนะครับได้เอา ความรู้ของท่านนะครับมาพัฒนาครอบครัวแม้กระทั่งอาจารย์แห้วนะครับเนี่ยซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านทรงเป็นโอรสสวรรค์ที่เมตตาพวกเรามากนะครับแล้วก็รักชาวไทยรักทุกคนนะครับนะวันนี้และองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านก็ทรงเป็นห่วงพวกเราทุกท่านนะครับนะและองค์ พระแม่พันปีหลวงด้วยนะครับนะงั้นก็อาจารย์เทพก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะคนไทยเราตอนนี้พยายามเปลี่ยนนะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะอาจารย์แห้วบอกแล้ว แค่เราเปลี่ยนจิตเป็นบวกเป็นคูณประเทศเราก็เจริญละ นะขอให้พวกเราวันนี้คติธรรมคนไทยนะครับนะ อาจารย์อาจจะพูดแล้วไม่ถูกใจทุกท่านบ้างอะไรก็ต้องขออภัยแต่ขอให้ทุกคน นะมีผู้นำแล้วเราก็ช่วยกันนะครับนะเอาคนไทยลูกหลานทุกคนนะครับนะลองตั้งใจทุกคนมาคิดเป็นบวกเป็นคูณเพื่อให้ประเทศเรา ลูกหลานเหลนโหลนเราจะได้อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นเลยนะ นะความขยันแต่เพียงแต่ว่า เราอาจจะไปติดอยู่อะไรบางอย่าง ที่อาจจะไม่เข้าใจกันแล้วก็ติดบางอย่างที่คนไทยนั้นนะต้องเปิดโอกาสให้ลูกหลานนะมาช่วยกันนะครับนะมาช่วยแล้วก็อาจารย์อยากให้เปลี่ยนเพราะตอนนี้เด็กก็น้อยลงแล้วครับนะน้อยลงทุกคนมีลูกน้อยลงน้อยลงมากนะโรงเรียนวัดก็ยุบหลายที่แล้วก็หลายแห่งไม่ใช่ว่าโรงเรียนวัดไม่เก่งโรงเรียนวัดเก่งนะ เก่งมากๆนะเด็กๆนี่คัดไทยสวยมากสะกดไทยก็เก่งนะอาจจะมาเปลี่ยนแนวใหม่ก็ เน้นการศึกษาขึ้นมาเยอะๆหน่อยครับนะเน้นการศึกษาแล้วก็ ร่วมใจกันนะครับนะคิดเป็นบวกเป็นคูณนะคิดเป็นบวกเป็นคูณเยอะๆตอนเนี้ยนะช่วยกันนะครับนะอย่าไปคิดว่าคนนั้นไม่ใช่ลูกหลานเราคนนี้ไม่ใช่ตระกูลเราคนนั้นไม่ใช่อะไรพี่น้องเรานี่แหละมันขาดตัวนี้ของเรานะเอาต่อใหม่นี้นะครับลองเอามารวมใจเอาใจมารวมกันเอากายมาประกบกันนะเอาดวงตาทั้งหมดมามองมาพัฒนาด้วยกันนะเอาความรู้หลายๆท่านนะอาจจะมีผู้ผู้สูงวัยนะครับนะแปดสิบ เก้าสิบท่านเคยมีไอเดียดีๆพวกเราอาจจะไปได้ไอเดียท่านมาช่วยกันนะเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยโรงเรียนอาจจะต่อไปเนี่ยโรงเรียนอาจจะต้องมาประยุกต์ใหม่ทำเป็นโรงเรียนที่อย่างดีๆเป็นโรงเรียนที่มีรั้วขอบชิดแล้วก็อะไรเด็กอาจจะไปเรียนประจำนะรัฐบาลอาจจะฟรีด้วยนะถึงมหาลัยเลยแล้วเด็กที่พ่อแม่ที่มีปัญหาเลิกกันก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนเพราะเด็กเนี่ยไม่ไม่อะไรไม่เกลียดกันอยู่แล้วครับไม่เกลียดกัน ไม่เกลียดกันแน่นอนอาจารย์รับประกันเพราะอาจารย์ก็เกิดมาในพื้นฐาน ในบุญกุศลเก่าก็คือเราก็ต้องอยู่กับ ชนบทอยู่แล้วนะ เราพื้นฐานเราก็เอามารวมกันแล้วก็ มีทหาร มีตำรวจนะที่เป็นครูฝึกนะเอามาฝึกในโรงเรียนนะเด็กมต่อไปนี้เด็กมหนึ่งต้องเรียนประจำทุกคนนะครับนะเรียนประจำแล้วพ่อแม่ก็ไปดูไปบ้างแล้วครูครูก็ให้ เงินเดือนท่านเยอะๆนะเงินเดือนเยอะไม่ใช่ว่าเยอะขนาดนั้นก็พอดีพอดีแล้วก็คุณครูก็จะได้ โรงเรียนแล้วก็เด็กก็จะจบมหาลัยไปพร้อมๆกันนะครับนะแล้วก็ดูว่าลองคัดเด็กว่าเด็กคนไหนชอบฝ่ายอะไรฝ่ายหมอก็ไปเรียนทางหมอเลยเริ่มคิดเริ่มพัฒนาอย่างนั้นเลยครับนะเด็กนี้ชอบวิศวะไปทางวิศวะเด็กนี้เก่งโปรแกรม เด็กคนนี้นะ เก่งกับด้านการเกษตรเด็กคนนี้มีความคิดอะไรแปลกๆเยอะแยะนะ ที่ฟ้าดินส่งมานะครับยังไงก็ฝากไว้วันนี้เช้านี้เช้าแห่งบุญเช้าแห่งธรรมก็ขอให้อาจารย์พูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตถูกอารมณ์ก็ขอฝากไว้นะคติธรรมวันนี้ขอให้คนไทย นะลูกหลานไทยนะครับนะเปลี่ยนใหม่นะจริงๆผู้นำทุกท่านก็ดีอยู่แล้วนะเราช่วยกันเป็นแขนเป็นมือเป็นขาเป็นนิ้วแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเอาอะไรเอากายมาประกบกันเอาใจมารวมกัน แล้วก็เอาตามาช่วยกันมองให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ ช่วยกันเสริมช่วยกันแต่งช่วยกันพัฒนาในสุดท้ายแห่งบุญวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปพูดถึงนะอย่าไปด่าไปว่าก็อันไหนที่เราก็ช่วยกันนะครับนะ บางทีผู้ใหญ่ที่เราด่าว่าเนี่ยท่านก็ทำมากมายนะ เยอะแยะนะมีให้เรากินตั้งแต่เราเด็กเราอาจจะมีท่านอาจจะเอาอะไรเดินท่อน้ำประปาให้หมู่บ้านเรานะหลายๆอย่างนะทุกคนแม้กระทั่งอาจารย์เองก็มีความผิดเหมือนกันนะก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ วันที่สิบเอ็ดนะครับนะใครอยากไปปล่อยโคก็บือโค กาจารย์แห้วที่ศาลเจ้านาคราชซึ่งเจ้าสัวหมูนะครับนะได้เป็นประธานแล้วก็เจ้าสัวเงียบก๋วยเตี๋ยวปลาในเงียบนะครับนึกถึงกาแฟอร่อยต้องก๋วยเตี๋ยวปลาในเงียบและก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับนะอร่อยอย่าผ่านไปแล้วอย่าลืมนะครับนะพุทธมณฑลสายสี่บางขุนนนท์แล้วก็ อ่านหนังสืออยากได้หนังสืออ่านแล้วสนุกสนานแล้วก็มีความรู้ก็อย่าลืมสถาพรบุ๊กนะครับนะเยี่ยมนะครับเฮงเลยหนังสือนี่พัฒนาอยู่ตลอดนะท่านเจ้าสัววรพันธ์นี่พัฒนาหนังสือตลอดท่านดรลักษณ์ก็คิดตลอดว่าจะทำหนังสือยังไงให้คนไทยเด็กไทยได้อ่านนะครับอย่าลืมสถาพรบุ๊กนะครับและหลายๆท่านที่อาจารย์ไม่ได้นะเอ่ยนามมาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยรวยทันใจรวยทันจิตรวยไร้เหตุผลรวยนะยั่งยืนยาวนานด้วยบารมีพระเจ้าด้วยบารมีธรรมด้วยบารมีเทพด้วยบารมีทานของท่านสวัสดีครับ